สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการเขาย้อยนิวส์ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้พบกับดิฉันนางสาวสุชาดาบุญหลาย นักพัฒนาชุมชนปฏิบัติการกองสวัสดิการสังคมค่ะ วันนี้รายการของเรายังคงให้ความสำคัญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะการแพร่ระบาดในพื้นที่ตำบลสะพังนะคะ ซึ่งแต่ว่าแต่ก่อนที่จะไปเกาะติดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะนะคะ โดยเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมารัฐบาลได้อนุมัติมาตรการในการเยียวยาระลอกใหม่ ให้แก่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในระลอกเดือนเมษายน โดยจะเพิ่มวงเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะและมสามสิบสามเรารักกันอีก สองพัน บาทนะคะ โดยวันนี้รัฐบาลได้โอนเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังให้กับพี่น้องประชาชนที่มีสมาร์ทโฟนจำนวน หนึ่งพัน บาท และงวดที่สองจะโอนเข้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้อีกจำนวน หนึ่งพัน บาทค่ะ ส่วนพี่น้องประชาชนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ จะโอนเงินงวดแรก ในวันพรุ่งนี้และงวดที่สองในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ค่ะขณะที่ผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินในในโครงการมสามสิบสามเรารักกัน จะโอนเงินงวดแรกในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ และงวดที่สองในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือนะคะ เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ของท่านได้ค่ะ ส่วนความคืบหน้าในมาตรการการป้องกันและการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอเขาย้อยนะคะ วันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาณศาลาประชาคมเทศบาลตำบลเขาย้อย นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานการประชุมคณะทำงานศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดเพชรบุรีส่วนหน้า ในพื้นที่อำเภอเขาย้อย โดยมีตัวแทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมค่ะ ซึ่งในการประชุมครั้งนี้นะคะ มีพี่น้องประชาชนหลายสิบท่านนะคะ ได้นั่งรอผลการประชุมของคณะทำงานด้วยค่ะ โดยหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมนะคะ มีชาวบ้านบางส่วนได้เดินเข้ามาสอบถามผลการประชุมกับทางนางวิพรแววศรีผ่องนายอำเภอเขาย้อย และนางออนงศิริชัย นายกเทศมนตรีตำบลเขาย้อยค่ะ โดยหลังจากทราบว่าที่ประชุมคณะทำงานไม่ได้มีมติในการปิดโรงงานนะคะ ทำให้ชาวบ้านบางส่วนไม่พอใจนะคะ เนื่องจากชาวบ้านต้องการให้ทางจังหวัดปิดสั่งปิดโรงงานเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ ทำให้นายณรงค์ชัยหิรัญรัตน์รองอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยนายอำเภอเขาย้อยและนายกเทศมนตรีตำบลเขาย้อย ได้เชิญให้พี่น้องประชาชนนะคะ ร่วมรับฟังการชี้แจงแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ พร้อมทั้งรับฟังความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยค่ะ ซึ่งในการชี้แจงครั้งนี้นะคะมีตัวแทนชาวบ้านได้สอบถามถึงสาเหตุที่ทางจังหวัดนะคะได้สั่งปิดเฉพาะโรงเจ็ดและโรงเก้าในบริษัทแคลคอมค่ะโดยทางด้านนายณรงค์ชัยได้ชี้แจงว่าการสั่งปิดโรงเจ็ดและโรงเก้านั้นเนื่องจากในทางการแพทย์หากพบผู้ติดเชื้อผู้ป่วยติดเชื้อยืนยันจำนวน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทางคณะกรรมการควบคุมโรคจะสั่งปิดพื้นที่ทันที โดยจากการตรวจของโรงเจ็ดและโรงเก้านะคะก็พบว่าในโรงเก้านั้นพบผู้ป่วยติดเชื้อยืนยันประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทางจังหวัดจึงได้สั่งปิดพื้นที่ทันทีนะคะโดยขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ตรวจหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกอย่างต่อเนื่อง โดยคาดว่าจะทราบผลการตรวจในวันพรุ่งนี้และหากพบผู้ติดเชื้อยืนยันจำนวน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ได้รับการตรวจทางคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดเพชรบุรีจะสั่งปิดโรงงานในส่วนอื่นๆต่อไปค่ะ ส่วนประเด็นที่ประชาชนมองว่าผลการตรวจออกมาล่าช้านั้นทางรองอัยการจังหวัดเพชรบุรีชี้แจงว่าเจ้าหน้าที่สามารถตรวจหาผู้ติดเชื้อได้วันละประมาณ หนึ่งพัน เคสต่อวันแต่จำนวนพนักงานในโรงเก้าของบริษัทแคลคอมมีประมาณ สี่พัน รายซึ่งปัจจุบันเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทำงานกันอย่างหนักนะคะเพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีอย่างเต็มที่ จากนั้นตัวแทนชาวบ้านได้สอบถามถึงการตั้งด่านเพื่อตรวจสอบคนเข้าออกในพื้นที่ชุมชนของตนเองค่ะทางด้านรองอัยการนะคะได้ชี้แจงว่าตามกฎหมายแล้วผู้ใหญ่บ้านและกำนันถือเป็นเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อดังนั้นจึงสามารถดำเนินการในการตั้งจุดคัดกรองคนเข้าออกในพื้นที่ได้เองค่ะ ซึ่งจากการพูดคุยนะคะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีค่ะแต่ชาวบ้านบางส่วนใหญ่นะคะได้เดินออกจากหอประชุมอำเภอเขาย้อยเนื่องจากมองว่าการพูดคุยในครั้งนี้ไม่ส่งผลให้มีมาตรการที่ชัดเจนในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ค่ะ ซึ่งจากการพูดคุยร่วมกับชาวบ้านนั้นนะคะนายณรงค์ชัยในฐานะรองอัยการรับปากว่าจะนำข้อมูลที่ได้ไปแจ้งให้แก่คณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดเพชรบุรีที่จะมีการประชุมในช่วงเย็นของวันนี้นะคะได้รับทราบและมีแนวทางที่จะช่วยเหลือและบรรเทาความกังวลของพี่น้องประชาชน และออกมาตรการที่เป็นรูปธรรมให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่อไปค่ะก็คงต้องรอดูนะคะว่าข้อมูลที่พี่น้องประชาชนได้แจ้งผ่านทางรองอัยการจังหวัดเพชรบุรีนั้นทางคณะกรรมการควบคุมโรคจะมีมาตรการในการป้องกันและควบคุมโรคอย่างไรต่อไปค่ะซึ่งทันทีถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้ารายการของเราก็ไม่พลาดนะคะและจะนำมารายงานให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเพื่อคลายความกังวลของพี่น้องทันทีค่ะ ซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะจังหวัดเพชรบุรีเองก็ได้มีออกคำสั่ง ห้ามบุคคลเข้าหรือออกจากสถานที่เป็นการชั่วคราวนะคะและจัดตั้งสถานที่ป้องกันและควบคุมโรคในสถานประกอบการโรงโรงงานอุตสาหกรรมโดยคำสั่งดังกล่าวมีรายละเอียดดังนี้นะคะ หนึ่ง ห้ามผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้าออกจากโรงเก้าของบริษัทแคลคอมเป็นเวลา ยี่สิบแปด วันเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานควบคุมโรค สอง ให้จัดตั้งสถานที่ป้องกันและควบคุมโรคภายในโรง สิบเอ็ด และโรง สิบสอง สาม ห้ามมีการชุมนุมทำกิจกรรมหรือมั่วสุมในพื้นที่ หากผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ โดยคำสั่งนี้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อในจังหวัดเพชรบุรีของเราวันนี้ก็ค่อนข้างสูงนะคะ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ราย ส่งผลให้พื้นที่จังหวัดเพชรบุรีของเรา มีผู้ติดเชื้อวันนี้สูงเป็นอันดับสองของประเทศนะคะ และมีผู้ติดเชื้อสะสมรวมทั้งสิ้น แปดร้อยสี่สิบห้า รายค่ะ ส่วนการลงพื้นที่พ่นยาฆ่าเชื้อภายในพื้นที่เขตเทศบาลนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้ลงพื้นที่ฉีดพ่นอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยวันนี้ลงพื้นที่พ่นยาฆ่าเชื้อภายในบ้านและหอพักผู้ป่วยติดเชื้อยืนยัน นอกจากนี้ยังลงพื้นที่พ่นยาฆ่าเชื้อภายในที่ทำการอำเภอเขาย้อย และภายในสำนักงานสหกรณ์การเกษตรเขาย้อยด้วยค่ะ ส่วนการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกในเขตเทศบาลนั้น วันนี้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่พ่นหมอกควันในชุมชนบ้านกล้วยสามัคคีหมู่หนึ่ง ตำบลบางเข็ม ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะ เจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่พ่นหมอกควันในชุมชนหนองส้มร่วมใจพัฒนา พื้นที่หมู่สี่ ตำบลสะพังค่ะ ส่วนความคืบหน้าในการซ่อมแซมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ วัดยาง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กดอนทรายและวัดกุดนะคะ เจ้าหน้าที่กองช่างได้ลงพื้นที่สำรวจแล้วนะคะ โดยหลังจากนี้จะเร่งเสนอแผนการซ่อมแซมเพื่อให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้งสามศูนย์มีความพร้อมเพื่อต้อนรับการเปิดเทอมต่อไปค่ะ ต่อกันที่การซ่อมแซมป้ายประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวในเขตเทศบาลนะคะ วันนี้เจ้าหน้าที่กองการศึกษาได้ลงพื้นที่ซ่อมแซมป้ายที่ชำรุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และปิดท้ายกันที่ช่วงคำร้องบอกเหตุนะคะ วันนี้เป็นคำร้องที่แจ้งให้ซ่อมไฟทางในพื้นที่ชุมชนบ้านท่าหอย หมู่สาม ตำบลทับคางนะคะ เจ้าหน้าที่กองช่างก็ลงพื้นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่เรานำมาฝากให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบกันนะคะ ขอให้เราทุกคนค่ะร่วมแรงร่วมใจนะคะ แล้วก็อดทนเพื่อฝ่าฟันวิกฤตกันในการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ